สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับกิ๊ฟอีกแล้วนะครับ ที่ช่องกิ๊ฟเพชรยนต์รถมือสองนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะครับ สี่สิบหก นะครับ ดูรถภายในโชว์รูมนะครับว่าเยอะแยะมหาศาลขนาดไหนนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ จุดปล่อยรถนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับกิ๊ฟจะมาอัปเดตสต็อกของตัวรถ ECO CAR กันนะครับว่า อ่าที่โชว์รูมเราตรงนี้นะครับ รถ ECO CAR เรามีรุ่นอะไรบ้างนะครับ มีปีไหนบ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คันแรกเลยครับ Toyota New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้นะครับ คันนี้เป็นสีสีเทาดำนะครับ คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ ตัวรถเป็นตัว Toyota New Yaris Sport หนึ่งจุดสอง นะครับ ตัวนี้เป็นปีเอ่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของตัว Ativ เลยนะครับ ล้อนะครับ ล้อแม็กอลลอยที่เขาจะให้มาจะเป็นขนาด สิบหก นิ้ว เป็นล้ออลลอยสี two-tone ปัดเงาขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ส่วนด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้เขาจะเป็นอ่าเป็นดิสเบรกนะครับ ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ ส่วนภายในนะครับ คันนี้ฟิล์มมืดมาก ๆ เลยนะครับ ภายในของตัวรถนะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ ได้เป็นเบาะผ้ามานะครับ อ่า เบาะจะเป็นเบาะผ้าทั้งตัวเลยนะครับ พวงมาลัยจะได้แบบ multifunction มาแล้วนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับ หน้าจอจะเป็น touch screen ขนาด แปด นิ้วนะครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนี่จะเป็นขนาด แปด นิ้ว เกียร์จะได้เป็นแบบระบบออโต้ ส่วนเบรกมือนะครับ ยังเป็นแบบดึงอยู่นะครับ ไม่ใช่แบบระบบไฟฟ้า ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตในอ่าคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ระยะทางการใช้งานหรือไมล์นะครับ ไมล์ที่เขาวิ่งจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับเนี่ยเป็นรถปีใหม่นะครับ ไมล์วิ่งอยู่แค่ สี่หมื่นห้าพัน เอง เนี่ยครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ ก็ทักมาถามหรือว่าโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นคันแรกนะครับ Toyota New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันรุ่นที่สองไอยตัวที่สองกันเลยนะครับ Toyota New Yaris Ativ Toyota New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ไมล์เขาวิ่งอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน โลนะครับ คุณผู้ชม อ่า ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์วิ่งอยู่ สามหมื่นแปดพัน โลนะครับ ราคาอยู่เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว Smart ตัวที่ขยับขึ้นมาจากตัวรุ่นสปอร์ตนะครับ ถ้าเป็นตัว Smart ตัวนี้กระจกมองข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน กระจกมองข้างเห็นไหมครับ เขาจะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้ว ติดไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวสปอร์ต ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ เนี่ยครับเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆ ตัวสปอร์ตจะเป็นอ่ากระจกมองข้างแบบธรรมดานะครับ ประมาณนี้ อ่าตัวรู้สึกว่าตัวสปอร์ตนี่กระจกมองข้างจะไม่ใช่แบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ไม่ใช่ตัวออโต้แต่ถ้าเป็นตัวสมาร์ทนี่ สมาร์ทขึ้นไปจะเป็นตัวรุ่นออโต้แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในของตัวรุ่นสมาร์ทบ้างครับว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านในของตัวรุ่นสมาร์ทนะครับ พวงมาลัยที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นแบบ multifunction เหมือนกันครับ แต่ว่าฟังก์ชันออปชันจะครบจบมากกว่าตัวรุ่นสปอร์ตนะครับ ตัวสปอร์ตเขาจะอาจจะเป็นแค่รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงประมาณนี้นะครับ ปรับโหมดได้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอทัชสกรีนที่เขาให้มานะครับ จะเป็นขนาด เก้า นิ้ว ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ อ่า มีกล้องหน้าติดรถยนต์มาให้แล้วนะครับ กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับตัวรุ่นสมาร์ทที่เขาเพิ่มเข้ามา ตัวนี้ อ่า เมื่อกี้ดูราคาเท่าไหร่นะ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมครับ อ่า นี่ใช่เลย แล้วก็ตัวไมล์จะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน โลนะครับ เป็นปี ยี่สิบสาม เครื่องเบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ อัตราการสิ้นเปลืองของการใช้น้ำมันก็คือ ยี่สิบสาม กิโล ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตร อ่าเดี๋ยวดูเบาะครับ เบาะรุ่นสมาร์ท อันนี้เขาจะเป็นเบาะหนังผสมผ้ามาแล้ว จะเป็นเบาะหนังผสมผ้ามานะครับ นี่ประมาณนี้สำหรับตัวรุ่นสมาร์ทนะครับ อ่ากระจกด้านข้างนี้เป็นกระจกบานพับแบบไฟฟ้านะครับ แบบออโต้ไฟฟ้า เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เป็นไฟฟ้าหมดเลย ตรงนี้จะเป็นออโต้นะครับสำหรับคนขับ นี่ระบบเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที ไอ นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้ของตัวรุ่นสมาร์ทนะครับ ตรงนี้จะมีช่อง ยู เอส บี มาให้นะครับ แต่ว่ามันมืดอันนี้มองไม่เห็นต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตัวรุ่นสมาร์ทที่ได้มา อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปกันบ้างครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ สีดำดุๆเลยนะครับ Toyota New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เรทผ่อนก็อยู่ประมาณ แปดพัน กลางๆครับ ไม่เกินนี้ อ่ะ คันถัดมาครับ จะเป็น Toyota New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart ตัวนี้น่าจะเป็นปีเอ่อ ยี่สิบสาม เหมือนกันมั้งครับ เดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆก่อน อ๋อ ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบสี่ ครับ ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบสี่ ไมล์วิ่งเพียง สี่ สี่พันแปดร้อย โลนะครับ และราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท Toyota New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้เป็นปี ยี่สิบสี่ หน้า Minor Change หน้าใหม่นะครับ สีขาวมุกสวยงามมากๆเลยครับ เหลี่ยมสันโครงสร้างของตัวรถ คุณผู้ชมดูครับ นี่ ตัวรถสวยงามนะครับ เดี๋ยวมาเรามาดูด้านในกันครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวดูด้านนอกก่อนนะครับ อ่ะสะดุดตรงนี้ดิสเบรก อ่าล้อนะครับ เป็นล้ออลลอยสี two-tone ปัดเงานะครับ ขนาด สิบหก นิ้ว ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้ รู้สึกว่า อ่ะดัมเบรก อ่า เป็นดัมเบรกนะครับ เป็นดัมเบรก รถนะครับคันนี้ ทุก จุดของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อะไหล่ตรงส่วน ล้อ ยาง หรือว่ากระจก ต่างๆนะครับ เป็นแท้เดิมจากโรงงานมาหมดเลยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับสภาพภายในของตัวรถ Toyota New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสี่ สีขาว ไมล์วิ่งวิ่งอยู่เพียงแค่ สี่ไอ้สี่พัน สี่พันแปดร้อยโล อ่า ประมาณนี้พวงมาลัยได้แบบ multifunction มาแล้ว หน้าจอเป็นขนาด เก้า นิ้ว touch screen ได้ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์นะครับ เป็น ซี วี ที ไอ เป็นแบบระบบออโต้ เบรกมือนะครับ เป็นแบบดึงไม่ใช่ระบบไฟฟ้า เบาะจะเป็นเบาะหนังผสมผ้านะครับ อ่า เหมือนกันครับรุ่น Smart ทั้งสองตัวฝั่งซ้ายขวาขาวดำตรงนี้ จะเหมือนเหมือนกันเลย ต่างกันแค่สีแล้วก็เลขไมล์นะครับ ราคาก็เลยต่างกันนิดหน่อย ถ้าใครสนใจคันไหนนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวกิ๊ฟดูแลให้ อ่า อันนี้คันถัดมาทุกคนน่าจะเห็นกันบ่อยนะครับ เพราะว่าสีตัวนี้คันนี้ สีสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ กับ Toyota New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Premium Luxury ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้เป็นสีแดง ตัวรถเป็นสีแดงนะครับ ส่วนตัวกระจก จะเป็นสีดำ ทุกคนดูนะครับ ตัวรถ ถ้าเป็นตัวรุ่น Premium Luxury นะครับ ตัวกระจกกับตัวรถสีของเขาจะไม่เหมือนกัน เนี่ยฮะ กระจกตัวนี้จะเป็นสีดำ ส่วนตัวรถจะเป็นสีแดง อันนี้คือตัว Premium Luxury เท่านั้นที่ทำแบบนี้ อ่า มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยแล้วนะครับ แล้วก็ตรงล้อแม็กล้ออลลอยเนี่ยครับ ด้านหน้าเขาจะเป็นดิสเบรกส่วนด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นตัว Premium Luxury แล้ว เราไม่ผิดหวังอยู่แล้วครับ คันนี้จะเป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านในของตัวรถนะครับ บอกเลยว่าขึ้นชื่อว่า Premium Luxury ออปชั่นครบจัดเต็มอยู่แล้ว พวงมาลัย multifunction มา นี่ครับ full option เลยครับ ปุ่มต่างๆ มาครบจัดเต็มเลยครับ อยู่ที่พวงมาลัยหมดแล้ว หน้าจอตรงหน้าปัดตรงนี้นะครับ จะเป็นขนาด สี่จุดสอง นิ้ว ส่วนอ่า ตรงนี้นะครับ หน้าจอที่อ่าเป็นหน้าจอแสดงการเรียกว่าแสดงกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ คันนี้ เป็นขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ได้หมดเชื่อมต่อบลูทูธได้หมด แล้วตัว ปุ่มสตาร์ทตัวนี้จะเป็นแบบ Engine Start นะครับ คือกดทีเดียวติดเลย แล้วก็ระบบแอร์นะ แล้วก็จะเป็นแบบออโต้เหมือนกันนะครับ เป็นดิจิตอลออโต้อ่ะ เกียร์จะเป็น ซี วี ที ไอ นะครับ เป็นแบบ เกียร์ automatic เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้ครับที่น่าประทับใจคือ ระบบเบรกมือครับ เป็นแบบไฟฟ้าไม่ต้องดึงแล้วกดอย่างเดียวเลย คือสบายๆเลยครับ แล้วด้านในนะครับสำหรับตัว Premium Luxury คันนี้ก็คือ เบาะจะเป็นสีแดงแล้วก็เดินด้ายตะเข็บแบบลาย diamond นะครับ เหมือนลายเพชรอะไรพวกนี้ สวยงามมากๆเลยนะครับ เจ้าของเดิมถือว่าดูแลดีมากๆกับรถคันนี้ เนี่ยฮะ สวยๆ งามๆเลยครับ Toyota New Yaris New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม เอ้ย ขออภัยครับ Toyota New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Premium Luxury ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เหรอครับ ราคาหายจากป้ายแดงน่าจะประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ไมล์วิ่งเพียง หกหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวกิ๊ฟจะบริการดูแลให้อย่างดีไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาต่อคันนี้นะครับ สีเทา เอ้ย สีบรอนซ์เงิน อ่า คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถไมล์น้อยอีกหนึ่งคันนะครับ กับ Toyota New Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยฮะ ไมล์วิ่งเพียง ห้าพันสองร้อย โลเท่านั้นเองครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบสี่ ไมล์ ห้าพัน โลนะครับ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน บวกลบไม่เกินครับ ประมาณนี้ คันนี้เป็นรุ่น Smart ก็จะเหมือนกับสองคันแรก สีดำสีขาวที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็สเปครุ่นอะไรก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตัวรุ่น Ativ เนี่ยก็เป็นรุ่นที่น่าจับตามอง น่าเลือกใช้เหมือนกันนะครับ ใครที่ชอบ อ่า ขับรถแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขับรถโดยที่ เอ่อ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ แบบ คันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะ เพราะว่าอันนี้เป็นรถที่แบบว่ากระทัดรัดเล็กวิ่งได้ทั้งในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัด ขับง่ายประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ คือเป็นระบบ safety ดีเลยแหละ อ่ะ ต่อมานะครับ ECO CAR คันนี้ Honda City หนึ่งจุดห้า วี ตัวนี้เรามาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนก็อยู่ประมาณ หกพัน นิดๆ นี่ตัว City นะครับ ถ้าใครชอบ City ก็ทักมาได้เลย นี่ หรือโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ ติดต่อกิ๊ฟได้เลยนะครับ เซลล์กิ๊ฟเพชรยนต์แหม เดี๋ยวเรามาดูด้านใน City กันบ้างดีกว่าแล้วดูแต่ Yaris นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ออกรถที่นี่นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เรามีศูนย์บริการไทยพัฒน์พร้อมรองรับดูแลอย่างเป็นอย่างดี อ่า บริษัทเราใหญ่โตมโหฬารมากๆครับ ใครเข้ามาก็ไม่ผิดหวังนะครับ นี่ดูที่นี่ครับเป็นไงบ้าง อ่า นี่สภาพของบริษัทนะครับ บอกได้เลยว่าซื้อรถกับเราไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ต้องกลัวเรายกยกเต็นท์หนีไปไหนนะครับ เพราะว่ายกไม่ได้อยู่แล้ว บริษัทเราตอกเสาเข็มลงพื้นดินไปเรียบร้อยแล้วครับ ยกหนีไม่ได้แน่นอน รับประกันแน่นอนครับ เนี่ยครับตัว Honda City ภายในนะครับ กว้างขวางมากๆนะครับ ดูนั่งสบายนะครับ นี่เบาะจะได้เป็นแบบเบาะหนังมาแล้วนะครับ ตัว City นะครับ เกียร์เป็นแบบระบบออโต้ประมาณนี้ ตัวปุ่มสตาร์ทก็จะเป็นแบบ Engine Start มาแล้วครับ รุ่นนี้จะไม่มีกล้องหลังนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่ารถปีนี้เป็นรถปีปีอะไร เป็นปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว V นะครับ City ตัว V หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เนี่ยครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้ครับ เดี๋ยวกิ๊ฟทิ้งไลน์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ ตัวล้อนะครับ ล้อ ตัวนี้จะด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรก ส่วนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเป็นอะไร ด้านหลังเป็นดรัมเบรกครับ รุ่น City ตัวนี้ ด้านหลังเขาจะเป็นดรัมเบรกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปกันบ้างครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ City City เช่นเดียวกันครับ เป็น City หนึ่งจุดศูนย์ เป็นตัวซีดาน สี่ ประตูนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนแปดพัน โล ปี สองพันยี่สิบ สีขาวมุก เนี่ย ตัว City ตัวนี้ตัวล้อนะครับ จะได้มาเป็นล้อกระทะ หนึ่งจุดศูนย์ ซีดานตัวนี้ได้มาเป็นล้อกระทะนะครับ เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบ นะประมาณนี้ครับ ตัว City ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กลางๆ ประมาณนี้ เรามาดูด้านหลัง เอ้ย ด้านในกันบ้างครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ กล้อง อ่า หน้าจอไม่มีนะครับ จอทัชสกรีนไม่มีครับ มีตัวรับส่งสัญญาณ ตัวเปิดวิทยุได้ มีระบบแอร์ ออโต้ ทุกอย่างออโต้หมดเลยครับ เกียร์ก็ออโต้ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวรถ Honda City ด้านใน เบาะนี่ครับ เบาะจะได้เป็นแบบเบาะผ้ามาแล้ว เบาะจะเป็นแบบเบาะผ้า เนี่ยครับ ไหนเนาะ สักครู่นะครับ อ่ะ อ๋อ คันนี้มีคนจองแล้ว ขออภัยด้วยครับคุณผู้ชม เราไปคันต่อไปดีกว่า นี่เลย Honda City Hatchback Honda City Hatchback ห้า ประตูครับ เป็น City หนึ่งจุดศูนย์ เอช วี ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์วิ่งอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น อ่า ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุก สีขาวมุกตัว City หนึ่งจุดศูนย์ ห้า ประตูนะครับ City Hatchback เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างครับ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ City Hatchback คันนี้ ด้านในนะครับ พวงมาลัยที่ได้มาจะเป็นแบบ multifunction เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับโหเป็นเบาะแบบทรง เป็นเบาะสปอร์ตมากๆเลยครับ ขออภัยครับ ย้อนแสง เป็นเบาะสปอร์ตมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็น เอ่อเบาะหนังสีดำเดิน เส้นตะเข็บสีขาวสีครีมประมาณนี้ เป็นเบาะสปอร์ตหรูหรามากเลย สวยงามมากๆเลยครับ เกียร์เป็นแบบระบบออโต้นะครับ โอ้โห นี่นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มสตาร์ทจะเป็นแบบ Engine Start มาแล้ว นี่ โอ้โห สวยมากครับ รถคันนี้วัยรุ่นใครคนไหนชอบนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในบ้างครับอ๋อมาดูด้านหลังขออภัยครับ ด้านหลังสำหรับตัว City นะครับ เบาะตัวนี้รู้สึกว่าจะพับลงได้เป็นแบบสี่สิบหกสิบป่ะ เดี๋ยวลองดูหน่อยนะ ฝั่งนี้อ๋อพับลงได้จริงๆด้วย นี่ที่เก็บด้านหลังกว้างขวางมากๆเลย ประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง อ่า มาดูด้านหลังก่อน รุ่นนี้มีกล้องหลังมาให้แล้วนะครับ City รุ่นนี้มีกล้องหลังมาให้แล้ว City Hatchback มีกล้องหลังมาให้แล้ว อ่ะ มาดูนี้ครับ พับได้แบบสี่สิบหกสิบโห เก็บของได้สบายๆเลยครับ ถ้าใครชอบหรือว่าสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นะครับ หรือว่าจะเข้ามาที่หน้าสาขาก็ได้นะครับ ที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์สาขา สี่สิบหก นะครับ เดินเข้ามาหาเซลล์กิฟได้เลย เดี๋ยวกิฟดูแลให้ คันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คันนี้จะเป็น อ่า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Premium ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์อยู่เพียง สองหมื่นห้าพัน โลนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ห้า ประตู เป็นหน้าใหม่นะครับ หน้าหัวฉลาม ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมก็จะออปชั่นครบจัดเต็มหน่อย อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนคันนี้ครับ ถัดมาจะเป็นเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ ตัวสปอร์ตราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน ตัวนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นิดๆนะครับ ประมาณนี้ เป็นหน้าฉลามหัวค้อนหน้าใหม่นะครับ หน้า minor หน้า minor change อ่ะถัดมานะครับ จะเป็นรุ่น เมื่อกี้ตัวสปอร์ตใช่ไหม ต่อมา อ่ะ สปอร์ตเช่นเดียวกันครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แต่ตอนนี้เป็นปี ยี่สิบสาม และไมล์อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย นะครับ นะครับ นี่ประมาณนี้ครับถัดมานะครับก็จะเป็น Toyota Yaris Hatchback เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวปีเก่านะครับอ่ะขออภัยครับคุณผู้ชม คันนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า Entry เป็น Eco Car อีกหนึ่งคันนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า Entry ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สองพันสิบเก้า มาอยู่ที่ แสนสอง นะครับ Vios ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลย ทักหรือโทรมาได้เลยนะครับ หรือว่าไม่สะดวกทักไม่สะดวกโทรก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ก็ได้ครับ ทิ้งเบอร์ไว้ทิ้งไลน์ไว้เดี๋ยวกิ๊ฟทักไปหานะ อ่ะโอเคนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เป็นรุ่นมิดนะครับ คันนี้ราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทละ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพัน เท่านั้นเอง นี่ครับ เป็นรุ่นมิดนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นมิดสำหรับตัว Yaris หนึ่งจุดสอง มิดอ่า คันนี้เตรียมปล่อยแล้ว รอปล่อยดูไม่ได้นะครับ อ่า ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันครับ อันนี้ก็รอปล่อยนะครับ รอปล่อยหมดแล้ว แต่มาดูฝั่งขวามือครับ อันนี้จะเป็น Yaris Vios เอ้ย ขออภัยครับ มั่วไปหมดแล้ว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน เอ้ย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ปี สองพันยี่สิบ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน โล เป็น Vios หนึ่งจุดห้า Entry นะครับ เป็นรถรุ่นนิยมของวัยรุ่นกันเลยนะครับ ถัดไป ถัดไปจะเป็นคันนี้ อ่า เป็น Vios เช่นเดียวกันนะครับ เป็น Vios หนึ่งจุดห้า Entry ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น โล เนี่ย ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ทักมาได้เลย หรือแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับ ว่าถูกใจคันไหน ก็อันนี้ทักเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้ครับคลิปพูดถูกพูดผิดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งครับ ตัว Vios หนึ่งจุดห้า Entry ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สองพันยี่สิบ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน อ่ะ อันนี้เป็น Vios Entry นะครับ ตัวล้อจะได้เป็นล้อกระทะมาทั้งคู่เลย เนี่ย สีขาว สีบรอนซ์เงิน ถัดมานะครับ ตัวนี้เป็น Vios อีกหนึ่งตัวเหมือนกัน Vios หนึ่งจุดห้า Entry สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อ่าเป็น Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันยี่สิบ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน โล เนี่ยครับ ประมาณนี้ตัวรถ โครงสร้างเหลี่ยมสันตัวรถนี่คือสวยงามทุกคันนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมกับสีหรือว่ากอไม้ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ กิ๊ฟจะทิ้งเบอร์ไว้ ที่ใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์นะครับ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันบ้างครับ คันนี้นะครับเป็นอีกคันหนึ่งที่ เป็นสีหายากนะครับสำหรับรุ่นนี้ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โล เนี่ยฮะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นิดๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ และสุดท้ายนี้นะครับ นี่คือสต็อก ทั้งหมดของ อ่า รถ ECO CAR เป็นรถ ECO CAR นะครับ มี Yaris มี Yaris City Vios นะครับ เนี่ยฮะ นี่คือยังไม่หมดนะครับไอ้นี่คือตรงรถที่เราพร้อมขายหน้าเต็นท์แล้ว แล้วก็ยังมีตรงด้านหลังอีกนะครับ ด้านหลังสุดตรงนู้นเลยนะครับ มีรถที่กำลังรอปรับสภาพเข้าใหม่อยู่นะครับ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่ให้คุณผู้ชมได้เลือกรถกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ นะครับ กิ๊ฟฝากกดไลค์กดติดตามไว้ แล้วก็ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็กิ๊ฟจะขอลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ สุดท้ายแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> คุณผู้ชม ดูทั้งหมด อันนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบหก คันนะครับ ที่พาไล่ดู รถ ออกรถกับกิ๊ฟนะครับ ไม่ต้องผิดหวังแน่นอนครับ เรามีบริการ ดูแลให้อย่างดีครับ ดูแลดุจญาติมิตร ครับ เราซื้อรถกับเรานะครับ เรามีบริการไอ้นี่ให้ด้วย อ่า แถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ หนึ่งปี เอ้ยไม่ได้แถมสิ เรามีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีสองหมื่นโล แล้วก็แถมอันนี้แถมประกันฉุกเฉินช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งปีเต็มนะครับ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ แล้วก็ภายในสิ้นเดือนสิงหานี้นะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รีบทักรีบโทรกันมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด สาม หก ศูนย์ ส่วนคลิปนี้กิ๊ฟก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ